เห็นฉันร้ายๆประจำทำตัวกันกวนเหมือนยอมไม่เป็น
สำหรับเพลงผู้ร้ายตัวปลอมนะครับก็จะเป็นอันนี้เป็นเพลงซิงเกิล2ซึ่งเข้าไปคุยกับทาง Believe Record ตอนนั้นคือยังไม่มีไอเดียอะไรเลยเข้าไปก็คือเข้าไปคุยกันคิดว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นเพลงแรกเปิดตัวด้วยเพลงเร็วไปแล้วอันนั้นคือเรายังไม่ได้ร่วมงานกันก็คือแบบผมทำเองทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือได้มาร่วมงานกับ Believe ก็เลยเฮ้ยมันน่าจะเป็นเพลงแบบ medium medium ดีกว่านะมันจะได้ดึง character ของเราให้มันชัดขึ้น
ตอนนี้เวลานี้เธอคนนี้เธอทำให้ฉันได้มองอีกมุมที่รู้สึกดี
ก็เลยพูดถึงเรื่อง character ขึ้นมาก็เลยกลายว่าเฮ้ยงั้นเอา character เรานี่แหละมาแต่งเป็นเพลงดีกว่าก็คือเหมือนเป็นคนที่ตรงๆมันกวนอยู่แล้วก็เลยเอามาเป็นเพลงที่แบบเฮ้ยถึง character แบบนี้แต่เวลาเรามีความรักเนี่ยเราก็สามารถที่จะรักเขาแบบจริงๆได้นะคือเราก็ไม่ได้ดูแข็งๆเหมือนภายนอกอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็น concept ของผู้ร้ายตัวปลอม
ได้เจอเธอแล้วคนที่หัวใจเฝ้าตามหา
มีพระเอกนางเอกที่เป็นหลายตัวละครมาเล่นด้วยก็จะได้พี่เอพี่โจ๊กแล้วก็ น้องเล็กนะครับที่จะมาเล่น MV ให้ครั้งนี้คือผมก็สบายหน่อยก็คือแค่ lip sync อย่างเดียวแต่ก็คือเข้าเกือบทุกฉากเพราะว่าเหมือนเราจะเป็นนักดนตรีที่อยู่ในช่วงเวลานั้นๆของฉากตลอดอะไรเงี้ยก็จะมีติดหนวดอะไรเงี้ยครับก็จะแปลกๆแปลกๆ
ได้เจอเธอแล้วคนที่หัวใจเฝ้าตามหา
ด้วยความที่ prop มันเยอะนะครับวันนั้นก็สนุกดีคือติดหนวดเนี่ยมันก็ความยากก็คือเราต้องร้องไปด้วยแล้วหนวดมันไม่ได้หนวดแบบกาวแบบแข็งแรงขนาดนั้นเวลาร้องไปหนวดมันก็หลุดร้องไปหนวดมันก็หลุดเราก็พยายามที่จะแบบเอามือติดมันเข้าไปอะไรเงี้ยมันก็มีช็อตหนึ่งที่พี่เขาตัดออกมาออกอากาศด้วยคือแบบร้องไปแล้วหนวดหลุดแล้วผมก็พยายามเอามือปิดอะไรเงี้ยดูไปมันก็ขำตัวเอง
ตาสุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจ เธอ
ได้เจอเธอแล้วคนที่หัวใจเฝ้าตามหา คนที่เข้ามาเติมเต็มเป็นสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้ให้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครแต่สุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจเธอ เจอกับผมได้นะครับตลอดทั้งเดือนนะฮะที่ True Music นะครับผม Indy of the Month ครับ